ใครนะครับกำลังหาตั้งชื่อ Free Fire เท่ๆนะครับผมอ่ะก็มาดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นสอนตั้งชื่อใส่จุดสี่จุดนะครับอ่ะใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ก็มาดูที่คลิปผมได้เลยครับ นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Free Fire กับช่อง KORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อจุดสี่จุด เหมือน rank Grand นะผมนะครับ เหมือนที่ผมให้ดูเลยเนาะอ่าก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อที่จะสอนวันนี้นะครับผมอ่าใครนะครับที่อยากให้ผมสอนตั้งชื่อแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ถ้าผมทำได้หรือผมรู้ผมก็จะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ใครนะครับที่อยากตั้งชื่อเท่ๆนะครับผมอ่าก็กดไปดูในช่องพี่ได้นะครับ พี่ก็สอนสร้างชื่อเยอะนะครับผมว่าว่าจะเป็นชื่อแบบไหนใน Free Fire นะครับผมที่เขาตั้งกันเยอะๆนะครับผมอ่าก็กดเข้าไปดูในช่องผมได้เนาะอ่าก็สอนตั้งชื่อไว้เยอะมากเลยนะครับ หลายๆแบบนะ น้องๆเผื่อหาอยู่นะครับผมก็ไปกดเข้าดูในช่องผมได้เนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราไปตั้งชื่อกันดีกว่านะครับผมอ่ะไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากน้องๆ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ไปดูกันเลย นี่ก็คือขั้นตอนต่อมานะครับอ่าเราก็ต้องไปดาวน์โหลดอักษรพิเศษก่อนนะครับผมอ่าก็เป็นตัวนี้เลยเนาะตัวที่ผมวงไว้ให้นะครับผมไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับผมอ่าถ้าใครดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ ก็รอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งเนาะอ่าเข้ามาสู่หน้านี้แล้วครับ กดคำว่าสร้างสัญลักษณ์เลยนะครับผมอ่าถ้าเราสร้างสัญลักษณ์แล้วเราจะมาสู่หน้านี้นะครับอ่าสำหรับชื่อวันนี้ก็จะเป็นสอนตั้งชื่อสี่จุดนะครับผมอ่าแล้วแต่น้องๆจะตั้งแบบไหนเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแค่ชื่อสมมุติพี่นะครับผมที่ตั้งขึ้นมาเนาะอ่าน้องๆก็มีชื่อของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็จะตั้งตามชื่อตัวเองที่คิดไว้เลยนะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยครับ เราก็ใส่ตัวนำหน้าก่อนนะครับผมหลายๆคนก็มีแคนตัวเองอยู่แล้วเนาะก็จะตั้งส่วนมากก็จะตั้งนำหน้าชื่อแคนตัวเองเนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นชื่อของพี่เนาะพี่ก็จะเอาภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยเนาะตัวนำหน้าผมก็จะเอา E B R อ่ะตัวนำหน้าตัวนี้ครับ ผมก็จะเอาเป็น ซี บี อาร์ เนาะเราก็จะไปใส่จุดนะผม ให้เรากดตรงลูกศรตรงข้างคำว่าร้อนขึ้นมาเลยนะครับ ให้เราไปเลือกที่คำว่าเส้นนะผมครับ ถ้าเจอคำว่าเส้นก็กดเข้าไปเลยครับผม อ่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ อ่า สำหรับเส้นจุดนะผมมันก็จะมีหลายแบบนะผมแล้วแต่น้องๆจะเลือกใช้เลยนะครับจะเป็น สามจุด สองจุด สี่จุดนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็จะใส่เป็น สี่ จุดเนาะ จะใส่เป็น สี่ จุดตัวนี้นะครับ สี่ จุดจะมี สอง แบบนะครับผม ผมก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ตามที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปเลยนะครับจะตั้ง เหมือนเขาเลยเนาะอ่ะก็วางด้านขวาครับ อ่า แล้วก็ชื่อตามท้ายแล้วแต่น้องๆนะครับจะเอาเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ได้เนาะ อ่ะผมก็จะเอาเป็นภาษาไทยนะครับผม ซี บี อาร์ คุณตา อ่ะ สำหรับชื่อผมก็ ซี บี อาร์ คุณตา การตั้งชื่อ เกม Free Fire เนาะมันจะได้แค่สิบสองตัวนะผม แล้วก็อีกอักษรตัวหนึ่งที่เขาใส่กันเยอะๆเนาะก็จะเป็นตัว X ที่เขาฮิตกันตอนนี้นะครับให้เราเลือก ตรงลูกศรตัวเดิมขึ้นมานะครับผม แล้วให้เราไปเลือกที่ ตัวอักษรนะครับผมนี่ครับ คลิกไปที่คำว่าตัวอักษรเลยครับผม อ่า แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมา ให้ไปเจอตัว X นะครับผม เลื่อนขึ้นมาเลย อ่า เราก็มาเจอตัว X แล้วนะครับเขาจะเล่นตัว X ตัวนี้นะผมใช้เยอะกันมากเลยนะครับ ก็กดไปครับก็วางที่ด้านขวาครับผม อ่า สำหรับชื่อจุดสี่จุดก็ง่ายนิดเดียวเนาะอ่าถ้าใครไม่แต่งเติมอะไรเพิ่มนะผม ก็กดไปที่จุดสามจุดเลยครับ อ่าแล้วก็กดคำว่าสำเนาเลยครับผม อ่าถ้าเรากดคำว่าสำเนาเสร็จแล้วเนาะ ก็ ไปที่หน้าเกมเลยเราไปเปลี่ยนชื่อกันเลยดีกว่านะครับผม นี่เราเข้ามาที่หน้าเกมแล้วนะครับผมอ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเราก็ไปเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ เข้าไปที่แต่งตัวครับผม เลือกที่อื่นๆครับ อ่า เราก็เลือกที่บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมแล้วก็กดใช้งานครับ แล้วเราก็กดแช่ที่แป้นพิมพ์นะครับผมแล้วกดวางครับผมอ่า มันก็เป็นชื่อที่เราไป คัดลอกมานะผมจากแอปอักษรพิเศษเนาะอ่าสำหรับชื่อใส่จุดสี่จุดวันนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะ อ่าถ้าใครว่าโอเคแล้วก็กดตกลงเลยนะครับผม ถ้าเรากดตกลงไปแล้วนะครับผมเราจะเสียบัตรเปลี่ยนชื่อไปโดยทันทีเลยนะครับถ้าใครยังไม่มั่นใจนะผมก็กลับไปตั้งใหม่นะครับผม อ่า ถ้าใครนะครับอยากให้พี่สอนตั้งชื่อแบบไหนเนาะก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ถ้าผมรู้ผมก็จะมาทำคลิปสอนอีกทีหนึ่งนะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ